สวัสดีครับ ผมแดนนี่เดอะคอมพาร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรายการทัวร์ England Scotland Wales ช่วงปีใหม่กันนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะไป count down ที่อังกฤษที่ลอนดอนนะต้องติดตามรายการทัวร์นี้เลยนะครับเราบินกันนะจากกรุงเทพนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับโดยการบินไทยนะบินตรงไปสู่ลอนดอนเลยนะครับสบายๆนะครับไปถึงที่ลอนดอนเสร็จเรียบร้อยนะครับนะช่วงเช้าเราก็จะไปเที่ยวกันเลยนะครับนะเราจะไปที่เมืองสโตนเฮนจ์นะซึ่งเป็นเมืองหลักเมืองสำคัญทางการท่องเที่ยวของประเทศอังกฤษนะฮะไปดูกลุ่มหินนะที่เขาเอามาเรียงกันนะครับนะเรียกได้ว่ามหัศจรรย์มากๆนะครับ ไปเดินเที่ยวในเมืองบาธนะฮะเป็นเมืองโรมันนะเป็นเมืองอาบน้ำแร่ตั้งแต่สมัยโบราณ สองพัน กว่าปีนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเมืองบาธกลายเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวไปมากที่สุดเมืองหนึ่งเลยของประเทศอังกฤษนะฮะที่สำคัญก็คือสถาปัตยกรรมร้านค้านะครับเรียกได้ว่าสวยงามยิ่งใหญ่และก็ร้านค้าเยอะมากนะครับเราจะไปพักกันที่เมืองคาร์ดิฟนะครับหนึ่งคืนนะฮะจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวกันที่เมืองเบอร์ตันออนเดอะวอเตอร์นะครับเป็นเมืองที่อยู่ในเขตคอตวอลนะซึ่งเป็นเขตที่มีความงดงามที่สุดเขตหนึ่งเลยของประเทศอังกฤษนะฮะมีเมืองเล็กๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเราจะเก็บเมืองเบอร์ตันออนเดอะวอเตอร์นะครับแล้วก็เก็บเมืองไบบุรีให้ท่านได้เก็บความงดงามนะครับนะความสวยงามนะของตัวเมืองนะฮะจากนั้นในช่วงบ่ายนะครับเราจะแวะไปถ่ายภาพกันนะที่สนามฟุตบอลแอนฟิลด์นะครับก็คือสนามฟุตบอลของทีมลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับเราจะพักกันที่เมืองลิเวอร์พูลหนึ่งคืนนะฮะเดินเที่ยวชมเมืองอะไรต่างๆนะครับในวันรุ่งขึ้นนะฮะเราจะเดินทางไปที่เมืองเอดินเบิร์กนะครับเข้าชมปราสาทเอดินเบิร์กด้วยนะครับในวันรุ่งขึ้นนะครับเราจะเดินทางจากเอดินเบิร์กนะไปในบริเวณเลคดิสตริกนะครับก็คือที่ตั้งของทะเลสาบวินเดเมียนะครับให้ท่านได้ไปล่องเรือนะฮะชมความงดงามของทะเลสาบนะครับเรียกได้ว่าทะเลสาบเนี้ยนะเป็นทะเลสาบที่โด่งดังและมีชื่อเสียงที่สุดของประเทศอังกฤษเลยนะครับจากนั้นเราจะทาน fish and chips กันในมื้อเที่ยงนะฮะแล้วก็เข้าชมด้านในพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็สนามบอลของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะนั่นก็คือโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเองนะครับเราจะพักกันที่เมืองแมนเชสเตอร์หนึ่งคืนนะฮะในวันรุ่งขึ้นนะครับเราจะเดินทางไปเที่ยวกันที่บ้านเกิดนะของเชคสเปียร์นะฮะก็คือเมืองสแตทฟอร์ดอัพพอนเอวอนนั่นเองนะครับไปเดินชมเมืองนะครับความงดงามของตัวเมืองนี้เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยจะมีการก่อสร้างบ้านเรือนในสไตล์แบบ half timber นะฮะเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับช่วงบ่ายมีเวลาท่านได้ช้อปปิ้งที่ Outlet Bicester ซึ่งเป็น Outlet ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอังกฤษนะฮะจะมีแบรนด์เนมเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราจะมาพักกันในกรุงลอนดอนอีกสองคืนนะฮะในลอนดอนนะครับนะที่เที่ยวของเราเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับนะเราล่องเรือแม่น้ำเทมส์นะครับเข้าชมหอคอยลอนดอนนะครับหรือว่าที่เรียกว่า Tower of London นะครับเรานั่งกระเช้านะครับนะลอนดอนอายด้วยนะครับนะเรียกได้ว่าครบถ้วนทุกจุดนะที่เป็นไฮไลท์ของตัวเมืองลอนดอนเลยนะครับเราจะพักกันแถวในย่านเคนซิงตันนะซึ่งทุกท่านสามารถที่จะไป count down ได้หรือว่าจะ count down จากในตัวเมืองทุกท่านก็สามารถที่จะมองเห็นพลุหรือว่ามองเห็นผู้คนที่ล้นหลามอยู่แล้วนะครับในตัวเมืองลอนดอนนะครับนะจัดเต็มจริงๆนะฮะสำหรับอาหารนะฮะก็จะมีอาหารพิเศษไม่ว่าจะเป็น fish and chips นะครับว่าเบอร์เกอร์ lobster นะครับและที่สำคัญก็คือ Four Seasons นะครับนะเราจะไปทานเป็ดย่างกันเรียกได้ว่าครบถ้วนทุกเมนูที่มีชื่อเสียงของอังกฤษของลอนดอนเลยนะครับแล้วก็บินกลับนะจากกรุงลอนดอนโดยการบินไทยนะเรียกได้ว่าบินส บายๆ สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่ง ก็จะมาถึงกรุงเทพในวันที่ สอง มกราคมนะฮะ เรียกได้ว่าเที่ยวกันจัดเต็ม เก้า วันนะครับ ในราคาแบบพิเศษจริงๆ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ใครอยากจะไป count down ที่ลอนดอนไปเที่ยวอังกฤษติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ และเราไปเที่ยวด้วยกันไป count down ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ